สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลุ่มพวกเรามาสัมภาษณ์ลุงนันนะคะ ซึ่งเป็นเอ่อตัวแทนเกี่ยวกับ การประมงนะคะ มาสัมภาษณ์การประมงที่แหลมโพค่ะ สวัสดีค่ะ เอ่อ ขออยากทราบเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของประมงอะค่ะ ว่าคุณพ่อทำอาชีพนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
อ๋อก็เพิ่งมาทำไม่กี่เดือนเองแต่ก่อนก็ค้าขาย
อ๋อ อ๋อค้าขายเหรอคะแล้วเอ่อเกี่ยวกับลักษณะการทำประมงอะค่ะ ว่าเวลาไหนออกเวลาไหนกับเวลาไหน
ก็ไปช่วงเช้าออกเช้าตรู่เลยก็กลับมาก็ประมาณสัก สองโมงเช้าสามโมงประมาณนั้น
อ๋อค่ะแล้วปลาที่ได้มาแต่ละวันนี่ชนิดเดียวกันไหมคะหรือว่าต่างชนิดกัน
ไม่ไม่หลากหลายครับหลากหลายมีทั้งกุ้งปลาปู
อ๋อกุ้งปลาปูนะคะแล้วก็ส่วนพื้นที่ที่คุณพ่อไปเนี่ยแบบน้ำจะลึกแค่ไหนไปที่ไหนบ้าง
น้ำเออประมาณสัก ไม่ถึงสองเมตรประมาณเมตรเมตรเจ็ดเมตรหกประมาณนี้
อ๋อเมตรเจ็ดเมตรหกนะคะ แล้วพอได้ปลามาเนี่ยค่ะพ่อเวลาพ่อเอาไปขายที่ตลาดพ่อไปขายที่ไหน
ไม่ได้เอาไปขายมีคนมารับซื้อถึงที่
อ๋อเขามารับในราคาประมาณเท่าไหร่อะคะ
มันก็แล้วแต่ชนิดปลากุ้งอีกราคาปลาอีกราคามันก็มีหลากหลายแล้วก็ปลาแต่ละชนิดราคามันก็ไม่เท่ากัน
อ๋อค่ะแล้วสำหรับวิถีชีวิตของคนในพื้นที่อะค่ะเป็นยังไงบ้างคือเขาออกแบบเวลาเดียวกับคุณพ่อหรือเปล่าคะ
ไม่ไม่ไม่มัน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 ไม่เหมือนกันถ้าเป็นพวกไซก็ อีกอย่างพวกกัดก็อีกอย่างมันก็มี ทุกพวกอวนอะไรพวกนี้มันก็หลากหลายอาชีพออกทะเลแต่ว่ามันก็แล้วแต่ประเภท
อ๋อ อ๋อ
บางบางประเภทต้องไปค้างคืนก็มี
อ๋อ
บางประเภทก็ไปเช้าเย็นกลับ
แล้วแบบฤดูอะไรแบบเนี้ยค่ะออกได้ทุกฤดูเลยใช่ไหมคะเวลาอืม
ออกได้ทุกฤดูยกเว้นว่า มรสุมหนักก็ไม่ออก
อืมโอเคค่ะ ได้ปลาอะไรบ้างอะคะ
เนี่ยมันเป็นปลาอะไรก็เรียก รู้จักไหม
ไม่รู้จักค่ะ
ปลาปลาตะเพียน มันดิ้นอยู่
ปลาบ้านเราก็เรียกปลาขี้เกียจมานะปะเนี่ย
ปลาที่เกีย
อืม
ไม่มีตัวเล็ก
ดักตั้งแต่กี่โมงอะคะนี่
นี่ประมาณไม่ได้จะมองที่เนาะ
อ๋อ อืมดักประมาณนี้ อืม นี่
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 นี่สายสายสายอะไรวะ
บนได้
อย่าร้อนว่ะ พ่อขับยังไงก็ได้อย่าให้เปียกก็แล้วกัน
โอ้ยจับมือแน่นเลย
ว่าน้ำมันเริ่มดีดสูงขึ้นแล้วไหม
เปียกไหม
ไม่เปียกดีกว่าน้ำมันเริ่มดีดสูงแล้วเนี่ย
ไม่เปียก
พ่อพ่อถ่ายยังไงกลับยังไงไม่ได้นะพ่อ